สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผมโฟนตุงนะครับ ไปดูเลยดีกว่านะครับสองคู่ชูชื่นในคืนนี้นะครับ จะมีเกมไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปพูดคุยกันนะครับ ก็ฝากไว้ก่อนละกัน ใครอยากจะไปเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ ทางเข้าอยู่หน้าช่องนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับ ไปดูเลยดีกว่าครับสองคู่ชูชื่นในคืนนี้นะครับ จะมีคู่ไหนกันบ้าง ไปติดตามกันได้เลยครับสองคู่ที่ว่านี้นะครับ เกมแรกที่หยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นเกมเซกุนด้าของโปรตุเกสนะครับขอหยิบยกเกมระหว่างไลซอสครับวันนี้จะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างมาฟรานะครับสำหรับความน่าสนใจของเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างไลซอสผลงานช่วงหลังนี้ถือว่าร้ายกาจมากครับเก้าเกมหลังสุดทุกรายการ พวกเขาไม่แพ้เลยแม้แต่เกมเดียว แล้วสามเกมหลังสุดนี้ก็ชนะรวดมาด้วยนะครับกำลังอยู่ในช่วงความมั่นใจสุดๆแพ้ยากด้วยพกความมั่นใจมาเต็มกระเป๋านะครับในเกมนี้ วันนี้นะครับจะบุกไปเยือนทีมอย่างมาฟรานะครับผลงานช่วงหลังพวกเขานะครับชนะสองแพ้สองแล้วก็เสมอไปหนึ่งโดยรวมฟอร์มการเล่นนี่ก็ถือว่ายังไม่นิ่งนะครับดังนั้นเกมนี้ผมก็เชื่อว่าทีมอย่างไลซอสครับที่ผลงานดีมากๆในช่วงหลังบุกมาเยือนเกมนี้พวกเขาจะไม่แพ้มันอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าสามแต้มได้ครับคู่นี้เชียร์ทีมอย่างไลซอสไปได้เลยครับ คู่ที่สองในคืนนี้ครับที่จะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นเกมระหว่างเวสเล่ครับทีมจ่าฝูงของศึกเดนมาร์กดิวิชั่นหนึ่งวันนี้จะบุกไปเยือนทีมอย่างซอนเดอร์ไจสกี้นะครับสำหรับเกมคู่นี้นะครับทีมอย่างเวสเล่นะครับผลงานโดยรวมช่วงหลังนี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีมากเลยทีเดียวนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับชนะคู่แข่งไปสี่แล้วก็แพ้ไปหนึ่งนะครับก็ถือเป็นทีมที่แพ้ยากแล้วก็ผลงานก็ค่อนข้างดีเลยครับวันนี้นะครับพวกเขาจะบุกไปเยือนทีมอย่างซอนเดอร์ไจสกี้นะครับที่ผลงานช่วงหลังหกเกมที่ผ่านมาชนะนัดแพ้นัดชนะนัดแพ้นัดมาแบบนี้หกเกมติดต่อกันแล้วนะครับยังหาความแน่นอนของฟอร์มการเล่นของตัวเองนี่ยังไม่เจอนะครับดังนั้นเกมนี้นะครับย้อนกลับไปดูสถิติ head to head ครับทีมอย่างเวสเล่เจอทีมอย่างซอนเดอร์ไจสกี้นะครับพวกเขาก็ดีกว่าครับสี่เกมหลังสุดชนะไปถึงสามเกมด้วยกันดูจากองค์ประกอบโดยรวมแล้วนะครับทั้งฟอร์มการเล่นความนิ่งต่างๆเกมนี้ทีมอย่างเวสเล่บุกไปเยือนไม่น่าจะแพ้อย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าสามแต้มได้คู่นี้เชียร์ทีมอย่างเวสเล่ไปได้เลยครับเอาละครับสองคู่ชูชื่นในคืนนี้นะครับที่อยากจะให้เชียร์กันนะครับก็มีทีมอย่างไลซอสอีกทีมหนึ่งให้เชียร์ทีมอย่างเวสเล่นะครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่หน้าช่องนะครับก็สามารถกดเข้าไปลุยกันได้เลยนะครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ